สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da นะคะ ตอนนี้เรากำลังนะคะขับรถ ไปงานบุญกฐินนะคะ ที่วัดยานประทีปนะคะ โอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์เนาะอันนี้โชเฟอร์นะคะ ขับรถอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศนะคะในงานกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะ ที่เรานำเสนอบุญกฐินที่นิวซีแลนด์เนาะ วันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ They have police booth <laughs> อันนี้เรามางานบุญกฐินนะคะ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกท่าน
อ๋อตอนนี้
สาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่าน
ปีแรกนะคะ
วัดยานประทีปยินดีต้อนรับเข้าสู่พิธีกฐินพระราชทาน
อันนี้กองอำนวยการอยู่ด้านหน้า อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะ
โอ้สวยนะเนี่ย
วันนี้เป็นประธานในพิธี
<laughs> ยังไม่ได้ถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน
โดยคุณจำรัดเพชรพันธ์นะคะ คุณจำรัดเพชรพันธ์เป็น
นี่นะคะ
กรรมการทรัสต์ที่
ก็จะเป็นต้นกฐิน
ทำหน้าที่รับเป็นประธานในปีนี้เพราะว่าคุณจำรัดเพชรพันธ์
วันนี้จัดสวยนะเนี่ย
มีความ
วันนี้จัดสวย
ที่มีประโยชน์ให้วัดมากมายค่ะปีนี้คุณไม่ได้
วันนี้จัดสวยข้างหน้าจะเป็น
ทำหน้าที่ของคุณหาเงินสร้างโบสถ์ให้วัดได้กว่า 2,000 ปอนด์นะคะและเราสนับสนุนได้
ข้างหน้าก็จะเป็น
มาร่วมกันช่วยเหลือบริจาคเงินของหลวงนะคะโบสถ์นี้ของเรานะคะ
เรียกว่าอะไรทำบุญ เป็นทำบุญ
อนุโมทนาสาธุ สาธุ
มีของกินของขายของฝากนะคะ อันนี้นี่สร้างวัดยังไม่เสร็จเนาะ
ขอตัวแทนจาก
โอ้กล้วยกล้วยทอด นี่ของกิน
See green banana.
เดี๋ยวเราเอา อันนี้โรงทาน โรงทานหลายอย่าง มีกับข้าว มีน้ำ นี่โรงทาน โรงทาน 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 เออ โรงทานก๋วยเตี๋ยว <laughs> สวัสดีค่ะ ยังไม่ตั้งนะ เรามาแต่เช้า
ขณะที่ทำพิธีขอความสงบด้วยนะคะ
เออ โอเคเดี๋ยวเราเอาข้าวไปใส่
ทำพิธีด้วยขอความสงบด้วยนะคะ
ถวายพระก่อน จะมีกล้วยทอด ของขาย กล้วยทอด โอ้แป้งทอดมืออาชีพนะคะ อู้มีข้าวเม่าด้วย
กล้วยทอดนี่ขายยังไงคะ
10 เหรียญครับ
เอา10 เหรียญค่ะ
ค่ะ
ใส่
ไปแล้ว
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เอ้า มาเจอกันอีกแล้ว ส้มตำส้มตำ
โอ้ยสองพี่น้องเราเอ็นแซ่บเด้อ ให้สองพี่น้อง
เจอกัน
ส้มตำค่ะ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำปูปลาร้า
ว้าว แซ่บ
ขอชอบทอม อืม อร่อย
อีกคำหนึ่ง
อร่อย
อีกคำหนึ่ง
ก็
แอป โอ้แซ่บหลาย
อืม อร่อยมาก
เวลาตอนเทนี่แหละ โอเค ขอบคุณค่ะ เสียงขูดก่อนเสียงขูด เอ้ยสุดยอด อันนี้จะเป็นเกี๊ยวเนาะ เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอด โอ้ น่ากินดิ เล็กหวาน
ที่ตะวันค่ะ
นี่นะคะ ต้อนรับขบวนกฐินเนาะ โอเค ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมนะคะ นี่สวยๆ นางฟ้าสวยๆ หมดเลย สวยๆ ทุกท่านเลยนะคะ สวยๆ เลยนะคะ
เบอร์ 15ไล่ตามเบอร์เลยค่ะ
โอ้ สวยๆ ทุกคนเลย อนุโมทนาสาธุสาธุนะคะ
พี่น้อยสองคนป่ะคะ